นายชาตรี ณ ถลาง ปลัดจังหวัดสตูล เป็นประธานเปิดงานกาลความรักข้ามกาลเวลา โดยมีนายสัมฤทธิ์ เลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน นายภาณุ วรมิตร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสตูล กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงาน และนายวิชิต แซ่ลิ่ม นายกเทศมนตรีตำบลกำแพง นายอำเภอละงู หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลละงู ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรละงู แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน นายชาตรี ณ ถลาง ปลัดจังหวัดสตูล กล่าวว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้ เป็นความร่วมมือจากหลายหน่วยงานที่ร่วมกันจัดขึ้น จังหวัดสตูล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล เทศบาลตำบลกำแพง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา โดยมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสตูลเป็นหน่วยงานหลักในการจัดงาน สำหรับการจัดงานมีการกำหนดระหว่างวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ 2565 ณ เทศบาลตำบลกำแพง และสะพานข้ามกาลเวลาอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา อำเภอละงู โดยมีผู้ประกอบการร้านอาหารเข้าร่วมกว่า 40 ร้าน และสินค้าจากชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปจังหวัดสตูล จำนวน 15 แห่ง เพื่อเป็นการกระตุ้นความถี่ในการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียง